เฮ้ย เซ็งอะฟิล์มขายไม่ออกเลยอะ
เฮ้ยเจ๊ใครก็ใช้ฟิล์มกันเหรอเชยแล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้กล้องดิจิตอลกันหมดแล้ว
ดิจิตอลดิจิตอล
โอ้ย
ดิจิตอลเหรอ นี่ ฉันหมายถึงฟิล์มบรรจุภัณฑ์ผักผลไม้ที่โรงงานของฉัน
โอ้เจ๊ผมเห็นเจ๊เครียดอ่ะผมไม่อยากเครียดแค่นั้นเอง
ฉันน่ะกุ้มมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ลูกค้าของฉันน่ะหันไปใช้ฟิล์มบรรจุภัณฑ์ Active จากต่างประเทศกันหมดแล้ว แล้วผู้ประกอบการคนน้อยๆอย่างฉันน่ะจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
โอมาดราม่าเลย เจ๊นี่เจ๊ติดต่อไปเลยที่ เอ็ม เทค สวทช สิ
อืม
ใช่แล้วครับ เพราะ เอ็ม เทค ได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตฟิล์มบรรจุภัณฑ์ Active ที่มีคุณสมบัติเทียบเท่า หรือดีกว่าฟิล์มจากต่างประเทศแล้ว แถมพัฒนาให้มีสมบัติพิเศษคือช่วยดูดซับก๊าซเอทิลีนเพื่อชะลอการสุก ตัวฟิล์มมีความใส แข็งแรง แถมราคาถูกกว่าของนอกอีกด้วย
เจ๋งวะล่ะเลิศนะ
เลิศอ่ะ อย่างนี้ฉันจะไปสวทช ไปปรึกษา เอ็ม เทค จะได้ผลิตฟิล์มบรรจุภัณฑ์ Active ขายแข่งกับฟิล์ม Import
เยี่ยมเลยเจ๊เออ
ไปไหม
ไม่ไปอ่ะ
งั้นกู้ตังค์หน่อยดิ
ฮะ
ช็อตอะ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย